วันนี้อยู่กับ เอส วาย หนึ่งสามห้าสี่ นะครับ เป็นงานลอก ขุดลอกหนองนะครับผมนะ ตรงนี้ก็เหลือเยอะอยู่ครับมีแต่ป่าถูก งานเหมาครับ เต็มกล่องครับ อุ้ย โอ้น่ากลัวระแนงของ หกล้อจะพังแล้วเนี่ยระแนงดูดูเหมือนระแนงไม่ค่อยแข็งแรงเลย นะครับ ขยายดูสักหน่อยสิโอ้เป็นระแนงเหล็ก กล่องธรรมดานะครับจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ โอ้ น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว จะพัง โอเค หกล้อก็ยืนอยู่บนทางแข็งครับง่ายเลยทีนี้ นะลอกไปแล้วดูไปเหมือนก็น่าจะวิ่งได้นะแต่อาจจะยากตรงตรงทางขึ้นนี่แหละ นะครับผม เต็มเลย ไม่ใช่เต็มนะเรียกว่าล้นกล่องไปเลย อ่าให้สัญญาณแล้ว เอ สบายสบายเย็นเย็น ตรงนี้ได้ยินว่าจะของ อ่าจะปล่อยปลาบึกนะครับผม นะ เดี๋ยวค่อยมาตกปลากันเอา โอ้ ระแนงจนหักเลยนะครับนะมองเห็นไหมครับนะ โอ้เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งระแนง เหล็กก็ไม่ได้แข็งเท่าไหร่นะครับ ผมต้องเปลี่ยนเหล็กใหม่แล้วผมใช้เหล็กรางแล้ว เพราะรถเราใส่เยอะ แล้วดินนี้เป็นดินก้อนนะถ้าเป็นดินร่วนๆก็จะไม่ ก็จะไม่ ก็จะไม่เป็นอุปสรรคเท่าไหร่นะมันจะเป็นดินดินก้อนนะเวลามันกลิ้งมาเนี่ย เอฟ ซี เก้า เจ นะครับยูโรสาม สองร้อยสิบแรงม้า ได้ยินว่าเดือนหน้าก็จะเป็นยูโรห้าแล้วครับราคาก็จะขึ้นอีกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับ Dominator นะครับผม เอฟ ซี เก้า เจ หรือ Victor น้อยนะ อ่าก็ดูกันไปเพลินๆครับผม โอ้ไม่ได้นับตักเลยนะเนี่ย เอากี่ตัก น่าจะสี่ตักนะมั้ง นะหรือผมนับผิดก็ไม่รู้นะ ว่าดินงี้นี่อุ้มได้ดีนะครับไม่เขาอุ้มได้ได้เยอะเลยแหละ นะดินอื่นๆเนี่ย โอเคครับมีสายเข้าครับผมฟอร์ดห้าพันครับผมรุ่นแรก นะครับ หาชมดูไม่ได้ง่ายนะครับผม นี่ครับ หางหลังก็ไม่มีนะครับเอาเดียว ไม่ใช่หกพันหกนะครับห้าพัน ตัวนี้เขาเรียก อะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้เลย มีเจ็ดเจ็ดมีอะไรไม่ไม่ไม่ใช่รุ่นนี้แน่นอนนะเป็นเป็นรุ่นรุ่นเล็กนะเครื่อง เครื่องเล็กครับจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ นะครับ แต่ก็ทำงานได้นะครับเต็มที่ ทนทาน นะครับ ซ่อมขึ้นครับผมสปอร์ต ดูอายุอานามเลยครับผมให้นับเลยครับว่ามัน ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่แล้วห้าสิบได้ไหมนี่ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ดินเปียกดินลื่นนะครับเนี่ย ครับ งานถมสระครับผมถมไปได้อยู่ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับ นี่จัดเต็มไปเลยนี่ นะครับ บังคับการโดยนะครับ ไอ้หนุ่มกล้วยครับ ไอ้กล้วยครับไอ้กล้วยครับ นี่ นิ่มๆเนียนๆเลยครับผม ดูด้ามนะ ดูด้าม control เขาครับผม ไม่ธรรมดานะ เอารูดนะ ยังไม่เสร็จนะเหลือแปดสิบน่าจะแปดสิบ เจ็ดสิบได้มั้งเนี่ย เพิ่งลงกันเมื่อเช้านะเมื่อวานลงไปนิดนึง อ๋อเดี๋ยวไหลเดี๋ยวไหลหัว หัวจมไม่ได้นะครับผมขึ้นยากรุ่นนี้ อ่าดูกันไปเพลินๆนะครับพี่น้อง โอเคนะครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ จานดาวเทียมจานดาวเทียม อืม สงสัยจะ กระจกกิน กระจกกินจานดาวเทียมหรือไม่ก็จานดาวเทียมกินกระจกหลังงานนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้ ดินก็สไลด์ด้วยนะ พอพอพอ โอ้โห เอียงก็เอียง เอาเอาสู้เอาโอ้โห ไม่ใช่ง่ายนะครับผมดินก็สไลด์นะนี่ดูดูดินมันไหลมาไหล สไลด์มาเรื่อยๆนะ ถอยเข้ามาใกล้ ขอบมากก็ไม่ได้ ก็มาติดขอบมากก็ไม่ได้ ลงเลย มาดูจอมพลังครับ อืมอ่าระวังครับระวังเตลิดระวังเตลิด อ้าวฟรีฟรีฟรี ฟรีฟรี ดอกยางก็ไม่ค่อยมีด้วยนะนี่หางหลังก็ไม่มีดอกยางก็ไม่มี อ่า เส้นละหมื่นกว่านะครับผมทำเป็นเล่นไป นะ สงสัยต้องเปลี่ยนรองเท้าให้ใหม่แล้วอืม ลื่นครับแต่ว่าดินก็ลื่น อยู่พอสมควร <coughs> ไอ้หนูฮึบ อืม แรงก็ไม่ได้กลัวเตลิด เตลิดก็ตกสระไปนู่นเลยแหละ ยังยังไม่เคยได้ยินเต็มเสียงสักทีนะครับผมคันนี้ โชเฟอร์เขาค่อนข้างจะ ถนอมรถนะ เขาเหยียบไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ นะบางคนก็เร่งจนจนปวดขาขวาเลยแหละ ช่วยรถด้วยนะครับรถไฟแค่นี้ครับไม่พอครับคนขับมันช่วยด้วยอีกครับกระทืบลงไปอีก <laughs> เพราะมันไม่ไป อ่าดันไปเหยียบไปดันไปเหยียบไปให้มันแน่นนะครับผม โอเคเริ่มดีแล้ว เอาไงไปไหมไปไป อ่าต้องยกฐานช่วยนะครับผม โอ้อุปสรรคเยอะเหลือเกินนะ จานดาวเทียมก็อยู่ติดติดนี่แหละ <coughs> แต่เราจะไม่ยอมรื้อออกครับ เพราะว่ารื้อออกเสร็จก็ต้องมา ปวดหัวการตั้งสัญญาณให้เจ้าของบ้านอีก วันนี้จะเริ่มต้น เริ่มต้นงานเพียงแค่วันนี้ไปถึง ตะวันตกดิน เดี๋ยววันหลังค่อยต่อนะครับเพราะว่า เทไว้แล้วก็ รอให้มันแห้งก่อนสักสองสามวัน ค่อยมาเหยียบ พื้นที่นี้ก็จะแห้งนะ ที่ตรงนี้ก็จะแห้ง ผ่านไปสองสามวันเนี่ยแห้งแข็งเลยแหละนะ หกล้อเหยียบได้สบายเลยแหละ นะครับผม โอเคครับผมจบเป็นแค่นี้ครับ โอ้มาดูหน้างานนี่ครับผมถมสระ ทางแคบครับเนี่ย แถมยังติด จานดาวเทียมอีกอ๋อหักหัวไม่ได้เลย อ่าคุณพี่เอามา เบาก็ไม่มา ถอยเบาก็ไม่ได้เพราะดินเปียกลื่น ถอยแรงก็ไม่ได้อีกกลัวชน จานดาวเทียม เตะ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 อยู่มาเตะ ไม่กล้ามา อ้าว ดังเกรกแล้ว เอาลมนิดนึง นี่นะครับ สะ ใส่เยอะกว่านี้ไม่ได้นะครับผมที่บ่อนั้นลื่น <coughs> ที่บ่อจม อ้าวหน้าไปลุง